สวัสดีค่ะ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ แปดสิบหก ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก Nok Pitchaphat นะคะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบหก ที่ข้าพเจ้าพิชพัฒน์ คานปูนขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูติพระปริและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทสวดที่แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตลิเขสัมเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักขจสุนันตุภาสิตัง ตันมาหิภูตานิสาเมตาสัมเพเมตังกรุธามนุสยาปชายะทิวาจารัตตุจหารันติ เยภลิง ตันมาหิเนลักอัฏฐอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทาวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังเอโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุขยังวิรคังอมตังทะทะนิคาปณิตังทะทัทธคาสังยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ ยัมพุทธเสโทปริวัฒนะ ยีสุจิงสมาธินันตะลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยบุคลาอัสสะปะทังปสัทธาตตาริเอตานิโยคานิหุนติเตทะเขเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยสุปายุตามนัสสาสัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ สังธามุทานิพุติงโพชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ ทัตทินทะขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุมปิวาเตปิอสัมปะคัมปิโยตตุปมังสัมปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอวิตตปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกิจจาปิเตก หุนติภูสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมานาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุสหาวสัทธนะ นะสัมปทายตายสุธรรมาชหิตาภาวิติสังกายทิฏฐิวิกิติจัจจะสีสัพพตังวาปิทยติกิติจตุหาปายหิจาวิปมุตโตจะ จาพิธานาเอนิอภัปโตกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุกิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะปจิทายะอภพตาทิตตปัฏฐสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ วานัปปะคุมเพตถาภูสิกตะเคกิมหานามาสีปัทมิงคีมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุวะโลวะรัญญูวะละโลโทวะลาหะโลอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ ขีนางบุรณังนวัตนติสัมภวังวิรัตติตายติเกภวัตมิงเตคินะปีภาอวิรุณหิฉันทานิพันธีตีรายะสัมปัติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวัตลิเกตถาคตังเทวมนุสปุชิตังพุทธังนัมสสามัสสุวัติโหนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวัตลิเกตถาคตังเทวมนุสปุชิตัง ธัมมังนัมสสามัสสุวัติโหนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวัตลิเกตถาคตังเทวมนุสปุชิตังสังฆังนัมสสามัสสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาถานาปริยปริบทย่อสัมภาโลคาวินิมุตโตสัมภาสันตาปวชิโตสัมภาเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภาโลโควินาศตุมาเตววัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสันนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวิวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสุตเอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควาขยายังวิหารติขยาสิเสกังสิงภิกขุสหเสนาตักละโขภควาภิกขุอมันเตสีสัมพังภิกเวอทิตังกิจจภิกขเวสัมพังอทิตังจักขุภิกขเวอทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมขินาจตังตังชาจยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสันตาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสโตอธิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินา โทสักขินาโมขินาทิตังจาจิยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ ฆานังอธิตังคันธาอธิตาคานาวิญญาณังอธิตังคานาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกนะโทสักขินาโมขินาทิตังจาจิยาชาลามาลาเนนะโสเกหิ ปริเทเวเหตุทุกเขเหตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิชิวหาทิตาลสาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมขินาจติตา อธิตังชาจิยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ กายโยอธิโตโผฏฐัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตัง เกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมขินาทิตังจาจิยาชาลามาลาเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุกเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ มโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอธิตัง อธิตังราคะขินาโทสักขินาโมขินาทิตังจจิยาชลามาลาเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิ เอวังปักสังภิกขเวสุวาริยสาวโกจักขุมิปินิพินตติรูเปสุวินิพินตติจักขุวิญญาเนปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสันเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติฆานะมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติฆานะวิญญาเนปินิพินทติฆานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติไลเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อะมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติกายมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติมานะมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติ มโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมมิงปินิพินทติ นิพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตมิงวิมุตตมิเจนังนัง โหติขีนาชาติวุสิตังกัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอัตตายติปชานาติติเทมะโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุอภควโตภาสิตังอภินันตุอิมันมินจปานาเวยกะละทัมมิงกัญญามานีตัสสะภิกขุสหสะอนุวาทายะอาสาเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสามอนัคครัตนสุตตังเอวังเมสุตังเอกสังเอกังสัมมยังภควาภควาภาราณสียังวิหารยิสิปตเนมิคทายเยตักละโขภควาปัญจวัคคี เยภิกขุอมันเตสีรูปังภิกขเวอัตตาอนัตตาอารูปังจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังรูปังอาทายะสังวัตเตยะสัมเพตจะเรรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยันมาจากโขภิกขเวรูปังอนัตตาตันมารูปังอภาทายะสังวัตตินาจารพติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทัง เวทนาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพตจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยันมาจากโขภิกขเว เวทนานัตตาตันมาเวทนาภาทายะสังวัตตินาจารปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสานายิทังสัญญาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพตจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยันมาจากโขภิกขเวสัญญานัตตาตันมาสัญญาภาทายะสังวัตตินาจารปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเว อัตตาอภาวิสังสุนะยิทังสังขาราภาทายะสังวัตเตยุงสัมเพตจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามอเหสุติ ยันมาจากโขภิกขเวสังขารานัตตาตันมาสังขาราภาทายะสังวัตตินาจารปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณจะเหตุทังภิกเวอัตตาภวิตนะยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะสัง สังวัตเตยะสัมเพถาจาสัญญา จะวิญญาเนเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมวิญญาณังหุมาอโหสิติยันมาจักขุภิกเววิญญาณังอนัตตาตันมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินะจารพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกีมัทถะภิกเวรูปังนิจาวานิจาวาติยะพันเตยัมปานานิตัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิตังทุกขังวิปริณามะธัมมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมิเอโสเมตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัทธาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกลังนุตัง นุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมันมิเอโสเมอตติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธาภิกเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมันมิเอโสเมอตติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิ ทุกขังวิปริณามัทธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมันมิเอโสเมอตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัทธาภิกขเววิญญาณังนิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปริณามัทธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมันมีเอโสเมอตติโนเหตังพันเตตัตมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังติตานาคาปัตตุปันนัง อรนังวาพหิตลาวาอุสานิกังวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาตุเลสันติกวาสัมพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหะมันมิงนะเมโสเมอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันทปังยาเกจิเวทนาติตานาคาปัจจุปนาทตาวาพหิตลาวาอุสานิกังวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวา สัมภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมันมิงนะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันพะคัง ยากาจิวินสัญญาติตานาคาปัจจุปนาทตาวาพหิตลาวาอุสาลิกาวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวา สัมภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมันมิงนะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันทปัง เยเกจิสังขาราติตานาคาปัจจุปนาทตาวาพหิตลาวาอุสาลิกาวาสุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัมเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหะมัน มัตมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมันปัญญายะทันทปัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคาปัจจุปนังทตาวาพหิตลาวาเสลิกาวาโอสาลิกังวาสุมังวาหินาวาปณิตาวางะวายาจุเลสันติเกวาสัมพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมันมิงนะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทันทปัง เอวังปักสังภิกเวสุวาริยสาวโกรุปัสมิปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขาเรสุปินิพินตติ วิน วิญญาณัตมิงปินิพินตตินิพินตังวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตมิงวิมุตตมีติญาณโหติขีนาชาติวุสิตังลัมมจริยังกัตตังกัลลนียังนาปลังอัตตายาติปชานาติติอิธัมมโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมันมิจปานาเวยกาลมันมิกัญญามานีปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสาเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ